สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด การแสงทองมีเดียชาแนลครับ อัปเดตราคาแพะในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ ราคาแพะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ และก็ราคาแพะ 2 เดือนก่อนหน้านี้ แพะขุนจังหวัดเลย แล้วก็ในส่วนของหลายๆจังหวัดนะครับ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลย ก็ นัดแพะ ในเขตพื้นที่ทางสารคามร้อยเอ็ด ยโสธรนะครับ ตลาดนัดแพะจังหวัดเลย แล้วก็ทางอุดรธานีด้วยนะครับ ราคาแพะ 2 เดือนก่อนหน้านี้ก็ 110 บาทนะครับ บวกลบ105 บาทสำหรับเดือนที่แล้วก็คือ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ตลาดนัดแพะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็คือหมายถึงว่าเดือนนี้นะครับ แต่ว่า ในช่วงปลายเดือนนี้นะราคาแพะ 110 บาทนะครับ ตลาดนัดแพะราคาแพะขุน ตอนนี้ก็ 110 บาทนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบสำหรับ FC การแสงทองมีเดียชาแนลครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด สั่งผ่านทางเบอร์ add ไลน์นะครับสำหรับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดครับ เบอร์ add ไลน์ที่เบอร์ 0939654964 add ไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สั่งสมาร์ทโกดน้ำหมักสมุนไพรสำหรับแพะ สำหรับแกะสำหรับวัวก็ได้นะครับ ใช้กับ สุนัขใช้กับแมวใช้กับเป็ดไก่ก็ได้ ใช้กับสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็ได้นะครับ ถ่ายพยาธิ ช่วยถ่ายพยาธิช่วยแก้ท้องอืดนะครับ บำรุงเลือดเสริมแคลเซียม สร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ปรับระบบ ทางเดินอาหาร นะครับทำให้แพะมีความอยากกินมากขึ้นนะครับ และก็กินอาหารได้เยอะมากขึ้นด้วย สมาร์ทโกดสินค้า กระจายทั่วประเทศแล้วครับ ตอนนี้ก็ส่งไปยังพื้นที่ ก็ต้องบอกว่าเกือบจะทุกจังหวัดนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด ราคาแพะเดือนล่าสุด 110 บาทนะครับ เดือนนี้ก็ช่วงท้ายเดือนพฤษภาคมนี้ก็อยู่ที่ 110 บาท พี่น้องที่สอบถามราคาแพะเข้ามาก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ราคาแพะตั้งแต่ช่วง 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา และก็ 16 เมษายนที่ผ่านมา 110 บาทนะครับ บวกลบบางจังหวัดก็อยู่ที่ 105 บาท นะครับ ราคาแพะหน้าฟาร์ม 115 บาท แล้วก็ 120 บาท แพะทางใต้นะครับ ความต้องการสูงมากๆทางใต้เราก็จะมีราคาที่สูงขึ้นตามลำดับนะครับ170 บาท พี่น้องทางพม่าแจ้งมา135 บาท130 บาทพี่น้องทางสป.ลาวก็140 บาท ราคาแพะทางจังหวัดเลยหรือว่าทางภาคอีสานจุดรวมแพะนะครับ110 บาท เดือนนี้ก็อัปเดตล่าสุดก็คือ110 บาทนะครับก็ บางจังหวัดก็อยู่ที่ประมาณ105 บาท เป็นต้นนะครับสำหรับราคาแพะในช่วง ท้ายๆเดือนพฤษภาคมนี้ครับ ราคาแพะสาวบอเลิศสูงนะครับ100กิโลกรัมละเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับแต่ว่าแม่พันธุ์10 เดือนถึง1 ปีก็ บวก 10,000 บาทนะครับบอร้อย14,000 บาทถึง 12,000 ถึง 25,000 บาท สำหรับราคาแพะในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ค่อยๆปรับขึ้นมาจาก105 บาทบางพื้นที่มาอยู่ที่110 บาทนะครับก็ คาดว่าเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับราคาแพะก็น่าจะปรับขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ120 บาทบวก นะครับนี่ก็คือเป็นการคาดการณ์ของพี่น้องเกษตรกรในหลายจังหวัดตอนนี้ก็ บอกว่าราคาแพะเริ่มปรับขึ้นแล้ว หลายๆจังหวัดก็ส่งราคาแพะกันเข้ามาครับแจ้งให้เพื่อนๆได้รับทราบในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด นะครับสามารถที่จะติดตามกลุ่ม ที่มีแพะขุนนะครับบางจังหวัดก็มีนะครับเสนอราคา ใกล้เคียงหรือว่าเสนอราคาที่ต่ำนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้อง สนใจที่จะคัดแพะออกหรือเปล่านะครับก็ติดตามกันในข่าวอัปเดตรายวันนะครับตลาดนัดแพะจังหวัดไหนบ้างที่มีความเคลื่อนไหวแต่ละช่วงแต่ละสัปดาห์ นะครับราคาแพะไปถึงไหนแล้ว แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ ส่วนของจังหวัดเลยนะครับ110 บาทนะครับสำหรับราคาแพะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วไปจนถึงช่วงเวลาน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ พี่น้องทางนครสวรรค์นะครับลพบุรีและก็กาญจนบุรีทางกำแพงเพชรครับชัยนาททางภาคกลาง ตอนกลางๆหรือว่าตอนล่างๆของภาคกลางนะครับก็ ดูที่ว่าราคาพี่น้องทาง ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร นครศรีธรรมราชนะครับ180 บาท ก็ อยู่ในความสนใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ มีจุดรวมแพะ จุดที่เป็นจุดรวมของแพะในแต่ละภาค ราคาไปถึงไหนแล้วนะครับก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้องรับได้ไหมสำหรับราคาแพะ ทั่วไปนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ มีความพอใจแค่ไหน ในระดับไหนที่พี่น้องสามารถที่จะออกแพะคัดแพะออกได้หรือเปล่า แต่ละช่วงสัปดาห์ของเดือนพฤษภาคมนะครับถือว่ามีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาแพะที่เป็นไปในทิศทางเดียวก็คือทิศทางที่บวก นะครับก็หวังเป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าราคาแพะในช่วงเดือนต้นเดือนหน้ามิถุนายนหรือว่าช่วงกลางเดือนนะครับก็คงจะปรับ115 บาทบวก120 บาทบวก นะครับก็ต้องดูนะครับช่วงระยะเวลาดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง สำหรับพี่น้องชาวแพะทั่วประเทศนะครับ ราคาแพะอัปเดตล่าสุด ราคาที่ถูกปรับจากเดือนที่แล้ว ถือว่าปรับก็ได้ไม่ปรับก็ได้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พี่น้องนั้นพอใจ การเปิดด่านที่ชัดเจนการส่งออกแนวโน้มที่จะมีราคาที่ปรับเพิ่มมากขึ้นสำหรับราคาแพะก็เป็นเรื่องของกลไกทางตลาดที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นวางใจได้แค่ไหนระดับราคา วันต่อวันสัปดาห์ต่อสัปดาห์กันแล้วกันนะครับ เรียกว่า ราคาแพะก็ถือว่าไม่ได้มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ถึงแม้ว่าสมาชิก ถึงแม้ว่า กลไกตลาดหรือว่า ปริมาณของแพะนะครับจำนวนสมาชิกของแพะนั้นไม่ได้ลดลงนะครับซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ มีแพะ ตุนไว้จำนวนมากนะครับซึ่งก็อาจจะทำรายได้ให้กับพี่น้องระยะยาว มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา นะครับ4 เดือนก่อนหลังจากนี้ไป จากนี้ไปนะครับก็คาดว่าราคาก็คงจะเป็นที่น่าพอใจสำหรับเกษตรกร อันนี้ก็แนะแนวให้พี่น้องได้รับทราบถึงราคาแพะที่ถูกแจ้งเข้ามาในหลายๆพื้นที่ ให้พี่น้องได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดติดต่อสอบถามได้นะครับช่วยขับพยาธินะครับใช้แบบกรอกปากนะครับ10 cc 5-10 cc ต่อน้ำหนักแพะไม่ต่ำกว่า20 กิโลกรัมต่อ1ตัวต่อ2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็การผสมน้ำ 15-20 cc ต่อน้ำ10 ลิตร การผสมอาหารนะครับ 5-10 cc 10-15 cc ต่อหญ้าสับ 5 กิโลกรัมนะครับบวกลบนิดหน่อยก็เป็นไปตามที่พี่น้องกำหนดว่าจะให้กินมากกินน้อยนะครับสำหรับ แพะที่ยังไม่คุ้นเคยกับน้ำหมักสมาร์ทโกดนะครับก็ให้ผสมน้ำ10 ลิตรนะครับต่อน้ำหนักสมุนไพรสมาร์ทโกด 10-15 ซีซีก่อนเป็นการเริ่มต้นให้ สร้าง ให้มีความคุ้นเคยสำหรับแพะที่ยังไม่เคยกินน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับ ช่วยเจริญอาหารแล้วก็ ช่วยขับถ่ายพยาธิแก้ท้องเสียท้องอืดแล้วก็สุขภาพดีนะครับเสริมกระดูกเสริมแคลเซียมช่วยเจริญอาหารแพะมีความต้องการที่จะกินมากยิ่งขึ้นสุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้แพะอารมณ์ดีด้วยนะครับก็สุขภาพดีแล้วก็มีการกิน แล้วท้องไม่เสียท้องไม่อืดด้วยนะครับก็เป็นการเสริมพลังงานให้กับแพะด้วยวันนี้กับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกดสั่งผ่านทางเบอร์ add ไลน์ ช่องทางเดียวก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม ที่เบอร์เดียวนะครับ เบอร์ช่องทางในการติดต่อสำหรับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกนะครับ สั่งผ่านเบอร์ add ไลน์นะครับ 0939654964 เพื่อนๆที่สั่งจอง add ไลน์กันเข้ามาหรือโทรมาได้โดยตรงก็ได้ครับ ไม่ add ไลน์ก็ได้ครับโทรเข้ามาได้เลย มาแจ้งที่อยู่แล้วก็แจ้งจำนวนที่ท่านต้องการ ก็สามารถที่จะจัดส่งฟรีทั่วประเทศและก็มีบริการเก็บเงินปลายทาง ชุดเล็กนะครับ ไม่เล็กครับ 200 บาท 1 ลิตร 200 บาท แล้วก็ 2 ลิตรครับ สั่ง 2 ลิตร 300 บาท เก็บเงินปลายทางส่งฟรี แล้วก็3 ลิตร 3 แกลลอนแค่ 400 บาทเท่านั้นเองรวมราคาส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านจ่ายที่หน้าบ้านได้เลย ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ น้ำหมักสมาร์ทโกที่ดีต่อสุขภาพแพะ โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ